อยากจะบอกว่าราคาถูกมาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีทอนนะครับ
ค่อนข้างคมชัดชัดเจนนะ เปิดในตอนกลางคืนมืดสนิทจัดๆข้างนอกในป่าร้อยเมตรถึงแน่นอนนะครับผม
สวัสดีครับ Jumbo A รีวิววันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมมีไฟฉาย ซึ่งอยากบอกว่าไฟฉายเนี่ยเป็นไอเทมชนิดแรกที่ผมรีวิวในช่อง YouTube เลยของยี่ห้อ INGCO นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ใหม่แล้วก็เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยความสว่างที่ สองพัน ลูเมนนะครับ อยากจะบอกว่าราคาถูกมาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีทอนนะครับ จะส่องสว่างแค่ไหน สองพัน ลูเมนสว่างจริงๆหรือเปล่า ไปชมพร้อมกันเลยครับ มาดูในส่วนของแพ็กเกจเลยครับ packaging เนี่ยก็จะเป็นกล่องกระดาษสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ไม่ใช่กล่องแข็งนะครับ รุ่นที่มีต่อมาข้างกล่องเลย CWLI สองศูนย์แปดแปด นะครับผมเป็นไฟฉาย ยี่สิบ โวลต์ราคาตัวเปล่านะ ไม่รวมแบตเตอรี่แล้วก็แท่นชาร์จนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรมาให้บ้าง แกะกล่องออกมาเรียบร้อยนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ตัวเปล่าๆหนึ่งตัวอย่างเดียว แล้วก็มีในส่วนของคู่มือแล้วก็ใบรับประกันอีกอย่างละหนึ่งชุด เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยใครที่ยังไม่มีแบตหรือว่ายังมีแบตเนี่ยก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้หมดเลยนะครับ มีเป็น option ให้ทุกคนเลือก มาดูในส่วนของตัวเครื่องกันก่อนนะครับผม ตัวเครื่องตัวนี้นะ ความสว่างสูงสุดที่ สองพัน ลูเมนนะครับผม บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่ว่าตอนนั้นสว่างมากหรือว่ามืดมากนะครับผม ถ้ามืดมากเนี่ยก็บวกไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าสว่างมากๆเนี่ยก็ลดลงอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สามารถปรับความสว่างได้ที่สามระดับนะครับ สว่างมาก สว่างกลาง แล้วก็สว่างน้อยสุด ไม่มีโหมดในการเปลี่ยนนะ เป็นสว่างแบบฟุ้ง หรือว่าเป็นแบบ hotspot จุดไฟล้วงนะครับผม มีโหมดเดียวเลย ปรับได้แค่สามระดับนะครับผม ในส่วนของหัวเนี่ยสามารถปรับได้ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเลยนะก็สามารถปรับองศาตามการใช้งานได้นะครับผม ด้านหลังเนี่ยก็จะมี handle นะครับผม เป็น metal handle นะ เป็นเหล็กอย่างดีเลย ตัวนี้เอาไว้แขวน พี่ๆรถสิบล้อ งานช่างงานอู่ ก็สามารถเอาไปแขวนกันได้ หน้าตาเนี่ยก็จะประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของหลอดไฟตัวนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ หลอดนะ อย่างที่ผมแจ้งว่าความสว่างเนี่ยจะรวมกันเป็น point เดียว แล้วก็จะมีความสว่างออกจากด้านข้างเล็กน้อยด้วยนะครับผมให้เห็นพื้นที่ด้านข้างด้วย แล้วก็พื้นที่ที่สว่างที่สุดเนี่ยจะเป็นพื้นที่ตรงกลางนั่นเองนะครับผม พูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราข้ามไปตอนกลางคืนกันเลยดีกว่า แล้วผมไปลองให้ทุกคนดูเลย ง่ายที่สุดนะครับ
อันนี้เนี่ยเราอยู่ในร้านกันช่วงดึกแล้วนะ ก็จะเห็นว่ามืดหมดเลยนะครับผมก็จะมาลอง test ดูหน้าร้านจากหลังร้านเนี่ย range เนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรได้นะผมเรื่องของระยะความยาวนะตรงนี้ก็จะเป็นการ test เบื้องต้นเลยนี่เดี๋ยวลองมาเปิดดูพร้อมกันเลย อ่านี่นะครับความสว่าง range เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างคมชัดชัดเจนนะอย่างที่ผมแจ้งเลยเนี่ยตัวนี้ความสว่างมันจะมีทั้งหมดสามชั้นนะครับผมนี่นะตรงกลางสว่างสุดแล้วก็จะมีอีกคืบหนึ่งแล้วก็มีอีกคืบหนึ่งนะครับผมทั้งหมดมันจะมีสาม step นั่นเองนะครับผมนี่ความสว่างความไกลเนี่ยชัดเจนมาก นี่นะเราเปิดอยู่กับตัวของ INGCO ตัวนี้นะครับยืนยันให้ดูกันอีกทีว่าไม่ได้เอาตัวอื่นมาเปิดแทนนะความสว่างเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมต่อไประดับที่สองนะครับ ระดับที่สองนี่ก็จะเห็นว่าสว่างลงมาอีกนิดเดียวเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานได้แน่นอนแล้วก็ระดับที่หนึ่ง นี่เลยประมาณนี้นะ ใช้งานได้นะครับ ความยาวหน้าร้านจนถึงหลังร้านเนี่ยประมาณเกือบ สามสิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับผมไม่แน่ใจเรื่องของระยะนะประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเปิดในตอนกลางคืนมืดสนิทจัดๆข้างนอกในป่าร้อยเมตรถึงแน่นอนนะครับผม สองพัน ลูเมนตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เนี่ยผม test ในห้องสตูดิโอที่ผมอัดนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็ปิดไฟเรียบร้อยหมดแล้วจะเห็นว่าในคลิปเนี่ยมืดหมดเลยเราเปิดเครื่องใช้งานกันเลย อ่าอันนี้เราเปิดเบอร์แรงสุดนะครับการสตาร์ทครั้งแรกเนี่ยจะเป็นเบอร์แรงสุดนะก็จะเห็นว่าไฟเนี่ยมีความเป็นจุด hotspot ตรงกลางหนึ่งจุดนะครับผมแล้วก็มีการ range ออกด้านข้างเนี่ยครับผมเป็นวงกว้างนะก็จะเห็นว่ามันจะเป็นดวงดวงเอาไว้ส่องสว่างหาคงหาของได้หมดเลยเนี่ยนะผมลองกดต่ำๆอ่านี่เห็นไหมด้านบนเนี่ยครับช่วงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีไฟเหลื่อมๆมาอยู่นะครับผมแล้วก็จุดที่สว่างที่สุดเนี่ยก็จะเป็นจุดตรงนี้นั่นเองด้านหลังเนี่ยมันเป็นผ้าม่านสีดำด้วยมันอาจจะดูดแสงนะครับผมเดี๋ยวต้องลองดูของจริงกันอีกทีนึงนะครับนี่ นี่นะเบื้องต้นเนี่ยก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองปรับเป็นเบอร์สองดู อ่าตัวนี้ก็จะสว่างน้อยลงขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับแต่ต่อไปในระดับสุดท้ายนี่เลยก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าไม่อยากให้ส่องสว่างแสบตากับที่เราส่องไปด้วยมากเนี่ยก็ใช้ประมาณเบอร์หนึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าเบอร์สามเนี่ยที่ สองพัน maximum lumen เนี่ยค่อนข้างจะแรงเกินไปเพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยก็เลือกตามการใช้งานแล้วกัน นะครับผมเบื้องต้นประมาณนี้สำหรับการ test ไฟฉายนะครับ ในส่วนของราคานะครับชุดเซ็ตพร้อมใช้งานแบตเตอรี่ สี่ แอมป์และแท่นชาร์จราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่มีแบตเตอรี่ของ ingco อยู่แล้วสามารถซื้อตัวเปล่าได้ในราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าคนไหนสนใจสามารถแคปหน้าจอในส่วนนี้ทักเพจข้อความร้านได้เลยสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้า ingco กับร้าน Jumbo A ของเรานะครับสินค้าของ ingco มีการรับประกันจากศูนย์ สอง ปีซื้อกับร้าน Jumbo A รับประกันจากร้านเพิ่มไปเลยอีกสามปีรวมทั้งหมดเป็นห้าปีเต็มเลยนะครับสิทธิพิเศษแบบนี้ความคุ้มค่าแบบนี้มีให้แค่ที่ Jumbo A ที่เดียวนะครับและในปัจจุบัน Jumbo A ของเรามีสาขาใหม่แล้วนะครับสาขาใหม่ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีนะครับลูกค้าคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้ามาชมช็อปของเรากันได้หรือว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยไม่สะดวกมาที่หน้าร้านสามารถสแกน LINE แอดที่จะขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยมีทั้งสาขาใหญ่ที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีและสาขาใหม่ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับสะดวกสาขาไหนสามารถสแกนตามความต้องการได้เลยสำหรับในวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันได้ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ